ระบบบริหารจัดการเครื่องมือแพทย์ RMC Plus กองวิศวกรรมการแพทย์ เป็นหน่วยงานก่อตั้งโครงการ และ NECTEC สวทช เป็นหน่วยงานที่เขียนโปรแกรมและพัฒนาระบบ ในปีงบประมาณ 2566 โรงพยาบาลค่ายจักรพงษ์ในเขตศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพเขต 6 เป็นโรงพยาบาลนำร่อง ที่ได้รับการส่งเสริมในการนำโปรแกรมมาใช้งาน โดยการสนับสนุนจากกองวิศวกรรมการแพทย์ จุดประสงค์ สนับสนุนเครื่องมือการบริหารจัดการอุปกรณ์ทางการแพทย์ RMC Plus ให้แก่หน่วยงานสาธารณสุข มีแพลตฟอร์มที่จัดเก็บข้อมูลทางการแพทย์ เพื่อการใช้ในการอ้างอิง และสามารถเชื่อมโยงและแลกเปลี่ยนเพื่อนำข้อมูลไปใช้ในการวิเคราะห์ และตัดสินใจในระบบบริการ ฟังก์ชันการทำงานของระบบ RMC Plus 1 การลงทะเบียนครุภัณฑ์ 2 การยืม คืนอุปกรณ์ภายในหน่วยและนอกหน่วย 3 แผนการบำรุงรักษาเครื่องมือแพทย์ Preventive Maintenance และการสอบเทียบเครื่องมือแพทย์ Calibration 4 การแจ้งซ่อม 5 จำหน่ายครุภัณฑ์ ตัวอย่างวิธีการแจ้งซ่อม โดยใช้งานผ่านอุปกรณ์สมาร์ทโฟน สามารถดำเนินการได้ในทันที ทำให้เกิดความสะดวกรวดเร็วในการปฏิบัติงาน ขั้นตอนการดำเนินการ ไม่ซับซ้อนและไม่ยุ่งยาก สามารถสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่ระบบแจ้งซ่อมได้ในทันที ข้อมูลเครื่องมือแพทย์ที่ผู้ใช้งานจะแจ้งซ่อม ก็จะแสดงผลเครื่องมือแพทย์ที่ผู้ใช้งานต้องการแจ้งซ่อม สามารถตรวจสอบข้อมูลเครื่องมืออีกครั้งเพื่อความถูกต้อง เมื่อเข้าสู่ระบบแล้ว ผู้ใช้งานสามารถกรอกข้อมูลตามรายละเอียดในระบบให้ครบถ้วน เพื่อแจ้งปัญหาหรืออาการผิดปกติที่พบ และผู้ใช้งานยังสามารถ upload files เอกสารสำหรับการแจ้งซ่อม หรือรูปแสดงอาการเสีย ซึ่งข้อมูลการแจ้งซ่อมทั้งหมดก็จะถูกเก็บเป็นประวัติงานซ่อมต่อไป มีหน้า Dashboard เพื่อโชว์ Report สรุปให้สามารถเห็นภาพได้ในหน้าเดียว เพื่อให้ดูง่าย และสามารถติดตามข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว แสดงผลข้อมูลที่ใช้ในการติดตามสถานะ และช่วยให้เข้าใจง่ายขึ้น ระบบสามารถรองรับอุปกรณ์ต่างๆ อย่างเช่น สมาร์ทโฟน โน้ตบุ๊ก และคอมพิวเตอร์ PC ในระบบปฏิบัติการทั้ง iOS Android และ Windows โดยไม่ต้องดาวน์โหลดซอฟต์แวร์มาติดตั้งบนอุปกรณ์ของผู้ใช้งาน สามารถเข้าระบบผ่านเว็บเบราว์เซอร์ เพียง search หาคำว่า RMC Plus ผ่าน Google เสมือนเราเข้าใช้งานบนเว็บ เพียงแค่มี username password ก็สามารถเข้าใช้งานระบบได้ในทันที ในการลงทะเบียนครุภัณฑ์เพื่อจัดเก็บข้อมูล ระบบสามารถรองรับการลงทะเบียนครุภัณฑ์ประเภทอื่น ๆ ได้ เช่น ครุภัณฑ์ยานพาหนะ ครุภัณฑ์ไฟฟ้าและวิทยุ ครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์ ครุภัณฑ์การเกษตร ครุภัณฑ์วิทยาศาสตร์ ครุภัณฑ์งานบ้านงานครัว ครุภัณฑ์สำนักงาน ครุภัณฑ์การศึกษา และครุภัณฑ์อื่น ๆ เนื่องจากการจัดเก็บข้อมูลในลักษณะแฟ้มข้อมูล อาจทำให้ข้อมูลประเภทเดียวกันถูกเก็บไว้หลายๆ แห่ง ทำให้เกิดความซ้ำซ้อนได้ และยากต่อการค้นหา การเข้าถึงข้อมูลผ่านระบบง่าย และมีประสิทธิภาพ สะดวกต่อการค้นหาข้อมูลที่มีจำนวนมากได้รวดเร็ว สามารถลดความซ้ำซ้อนของข้อมูลได้ พร้อมนำไปใช้ในการต่อยอดเพื่อการวิเคราะห์ สรุปผลในอนาคต